สวัสดีค่ะ พบกับ Miss Makeup by อาจารย์แพท at Hololive ค่ะสำหรับในเดือนนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องของโหงวเฮ้งของปากค่ะ ปากจัดได้ว่าเป็นธาตุน้ำนะคะทำหน้าที่เป็นเสมือนกับประตูแห่งทรัพย์สินเงินทองค่ะ คนเรานะคะจะได้ดีหรือจะตกต่ำปากก็มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าลักษณะของปากจะบ่งบอกถึงอุปนิสัยใจคอ จิตใจ ความซื่อตรง อารมณ์ สุขภาพ และกามารมณ์รวมไปถึงสมรรถภาพทางเพศอีกด้วยค่ะ ปากที่มีลักษณะที่ดีนั้นนะคะ ก็จะต้องได้รูปทรงกับร่องตรงศูนย์กลางที่อยู่เหนือริมฝีปากบน หรือในทางหลักของโหงวเฮ้งเรียกว่าร่องหยิ่งตงนั่นเองนะคะ และก็ต้องรับกับจมูก และก็รับกับหน้าผากที่ได้สัดส่วนที่สมดุลกันด้วยนะคะ จัดได้เรียกว่าเป็นลักษณะที่ดีของปากนะคะริมฝีปากนะคะ ต้องหนาพอสมควรสำหรับเพศชาย ส่วนในเพศหญิงริมฝีปากก็ควรที่จะบางเล็กน้อยแล้วก็ละเอียดอ่อนนะคะ ริมฝีปากจะต้องนุ่มชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลานะคะ จึงจะถือว่าเป็นลักษณะที่ดีของรูปปากนะคะ ส่วนริมฝีปากถ้าแห้งแตกเป็นขุยเมื่อไหร่แล้วเนี่ยก็บ่งบอกถึงภาวะการเงินที่ติดขัดของคุณในช่วงนั้นด้วย ส่วนริมฝีปากที่ดีนะคะ จะต้องมีสีแดงอมชมพูเล็กน้อยนะคะ จัดได้ว่าทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ แล้วก็มีโชคอยู่เสมอด้วย อายุจรของปากนะคะ เมื่อมาถึงปากจะมีอายุเท่ากับ 60 ปีพอดีค่ะ ปากที่มีลักษณะที่ไม่ดีนะคะ ก็คือปากที่มีสัดส่วนไม่เหมาะสมกับใบหน้า อย่างเช่นบางคนใบหน้าใหญ่ แต่มีรูปปากที่เล็ก หรือบางคนมีใบหน้าเล็กแต่ปากใหญ่เป็นต้นนะคะ หรืออีกประเภทหนึ่งก็คือมุมปากตกข้างเดียว หรือจะปากมุมปากตกทั้งสองข้าง ปากหุบไม่สนิทนะคะ จนมองเห็นฟันได้ถนัด รูปปากไม่มีขอบหยัก หรือปากเบี้ยวไปด้านใดด้านหนึ่ง จัดว่าเป็นลักษณะของปากที่ไม่ดีค่ะ ผู้ที่มีรูปปากผิดปกติแบบดังกล่าวนะคะ ก็มักจะเป็นคนที่ไม่มีวาทศิลป์ หรือไม่มีศิลปะในด้านของการพูดจานั่นเองนะคะ เก็บความลับไว้ไม่อยู่ ชอบนินทาว่าร้าย เมื่ออายุจรมาถึงวัย 60 ปี ก็อาจจะประสบปัญหาในเรื่องของสุขภาพได้ค่ะ ผู้หญิงนะคะที่มีลักษณะรูปปากไม่ดีก็มักจะไม่สมหวังในเรื่องของการครองคู่ด้วย ค่ะในด้านของการเมคอัพนะคะ เวลาที่เราจะทาริมฝีปากสำหรับสาวๆ ที่มีรูปปากใหญ่นะคะ เวลาที่จะเขียนลิปสติกก็ให้ใช้พู่กัน หรือดินสอเขียนขอบปาก เขียนที่ขอบด้านใน อย่าเขียนเกินนะคะ เพราะจะทำให้รูปปากดูใหญ่เกินไปนะคะ และสีที่ใช้ก็ควรจะเป็นสีที่ไม่สดมากนะคะ เพราะว่าสีที่สดมากจะไปเน้นปากให้ดูเด่นชัดมากเกินส่วนอื่นของใบหน้าไปนะคะ แล้วก็สำหรับสาวที่มีริมฝีปากบางเล็กจนเกินไป ก็ควรที่จะเขียนขอบปากให้เกินออกมานิดหน่อยนะคะ เพื่อทำให้รูปปากของคุณเนี่ยดูอวบอิ่มมากยิ่งขึ้น โดยใช้สีเข้มนะคะที่ขอบปากแล้วก็สีอ่อนทานะคะที่กึ่งกลางบริเวณปากนะคะ ก็จะทำให้รูปปากของคุณเนี่ยดูกระชับ แล้วก็เฉียบคมในการเจรจามากยิ่งขึ้นค่ะ